สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้วันแรกของสัปดาห์ หลายท่านอยู่ที่ทำงานแล้ว การจราจรอาจจะติดขัดนิดนึง เนื่องจากว่าช่วงนี้โรงเรียนเปิดนะคะ บางโรงเรียนการ รับส่งของผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆที่จะเดินทางไปเรียน ก็ต้องใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์กันซะส่วนใหญ่คงจะไม่มีใครเดินไปเรียนนะ <laughs> เพราะนั้นหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะคะ หลายท่านอาจจะหงุดหงิดหัวใจ โอ๊ยทำไมอ่ะ ทำไมจอดขวางทางอย่างนี้ ทำไมจอดไม่เป็นระเบียบเลย ทำไมไม่ส่งให้ถึงที่ ทำไมต้องมาดักรอตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เราให้อภัยกัน แป๊บเดียวเองนะคะ วุ่นวายนิดนึงในช่วงเช้า เดี๋ยวจะวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งก็ในช่วง โรงเรียนเลิก นะ ก็ถือว่าเราดูแลบุตรหลานกัน แต่ก็ ก็คงจะต้องให้ใจกันนิดนึงสำหรับหลายท่านที่ ลืมมองเพื่อนข้างเคียงไป เพื่อนๆเขาอาจจะลำบาก แล้วก็ ต้องรีบเร่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ พบกันครึ่งทาง นะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้ใจกัน เขา เดือดร้อนเราก็ต้องมองเห็นบ้าง ไม่ใช่เราเดือดร้อนอยู่คนเดียว เราถึงจะอยู่ในสังคมโลกใบนี้ได้อย่างดี นะวันนี้อ่านข่าวเขมรถอยทัพและ นะคะที่จริงอ่ะถ้าเราเข้าใจกัน ถ้าเราพูดคุยกันในทางที่มัน มันถูกต้องมันชัดเจนเนี่ย เราไม่ต้องมา เป็นศัตรูกันหรอก เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ดูแลกันไม่ดีกว่าหรือ นะคะเอาอีกข่าวหนึ่งอันนี้น่ากลัวมาก คนเราเนี่ยถ้าไม่เข้าใจกัน แล้วไม่พยายามปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ยังมา มีอารมณ์ใส่กันอีก สุดท้าย อีกคนก็ตาย อีกคนก็ติดคุก แล้วเราได้อะไรขึ้นมาล่ะ เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ สู้เราจับเข่าคุยกัน พูดให้มันชัดเจนออกไป อะไรที่ไม่เข้าใจกัน เราก็จูนหากัน อะไรที่รับไม่ไหวจริงๆ เราก็เดินถอยออกจากกันไป เราก็ไม่ต้องติดคุก เราก็ไม่ต้องสูญเสียคนอันเป็นที่รัก ไม่กี่ปีเราก็ตาย เราอยู่เป็นหมื่นเป็นพันปีเมื่อไรล่ะ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ บางคนไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำ วินาทีข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเลย ทำไมรีบกันจัง ไม่ต้องไปเข่นฆ่ากันดีกว่า นะคะ มีความทุกข์ก็ ตั้งสติแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็มองโลกของความเป็นจริง นะคะ เราต้อง ดูแลตัวเราเอง เราต้องใส่ใจคนรอบข้าง เราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเรา มองในเชิงบวก ถ้าเรามองในเชิงลบ แค่เราตื่นขึ้นมาเราก็เครียดแล้วค่ะ เมื่อเราเครียดโรคภัยก็หาเรา จริงไหมคะ ดิฉันนี่ตื่นขึ้นมาดิฉันก็ ไปใส่บาตรแล้ว ออกกำลังกาย ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวก่อน ทำข้าวเสร็จก็ไปใส่บาตร เดินออกกำลังกาย กลับมาก็ดูแลรอบบ้าน อะไรที่ไม่เรียบร้อยก็จัดการซะ ตามที่เรามีแรง ดิฉันอายุเจ็ดสิบแล้วก็ทำเท่าที่เราทำไหว อะไรที่มันหนักเกินไปเราก็ไม่ทำ นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยฉันก็อาบน้ำ สระผม เนื่องจากว่าเวลาวิ่งออกกำลังกายหรือเดินจ็อกกิ้งออกกำลังกาย เหงื่อมันเยอะ เราก็ไม่สะสมไว้สระผมเลยเอาน้ำราด แป๊บเดียวผมก็แห้ง ยังก็มานั่ง ทักทายเพื่อนๆ นะ ส่งข้อความแล้วก็มากดหัวใจให้เพื่อน เดี๋ยวเข้าไปใน Facebook ก็ไปโพสต์ของตัวเอง แล้วก็ไปส่งสวัสดีเพื่อนๆในเมสเสจ ยังไงเราก็ยังมีเพื่อนอยู่ ถึงจะไม่ได้เจอกันเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์ เราก็ยังได้ยิ้ม กับหน้าจอโทรศัพท์ เราก็ยังได้ยิ้มกับเพื่อนๆ ดิฉันพูดคุยกับเพื่อนยังก็ยิ้มกับหน้าจอโทรศัพท์ นะคะ เรายิ้มเมื่อไร ใบหน้าเราก็สดใสแน่นอน กล้ามเนื้อสิบหกมัดที่หน้าก็ได้ทำงาน ถ้าเรานั่งแต่หน้าบึ้งไม่พูดไม่จากับใครเลย เราก็จะมีความรู้สึกว่า เราว้าเหวเราเหมือนเราโดนทอดทิ้ง เราเหมือนคนไร้ค่า ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่คิดแบบนั้น เราต้องใช้เวลาทุกวินาทีด้วยรอยยิ้ม และก็ความสุขให้มากที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าวินาทีข้างหน้า เราจะยังหายใจอยู่หรือเปล่า ตั้งสติให้ดี แล้วก็อยู่ให้ได้ อยู่ด้วยความสุข ดูแลตัวเราเอง นะคะ ที่ฉันมาทักทายเพื่อนๆ ดิฉันก็ต้องการให้เพื่อนๆ ติดตามแล้วก็ยิ้มกับดิฉันนะคะ เรายิ้มให้กัน เรามีอะไรเราสื่อสารกัน เราให้ใจกัน เราเป็นกำลังใจให้กัน อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี เช้าขึ้นมาปกติดิฉันไม่ใช่คนเล่นไลน์ แต่เพื่อนๆก็ส่งสวัสดีตอนเช้ามาเต็มเลย โอเคไม่เป็นไร เพื่อนส่งมาดิฉันก็ส่งกลับไป นะคะ แต่ดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่มา มีเวลาพอที่จะมานั่งเล่นเล่นไลน์หรือว่าเล่นในโลกโซเชียลมากเกินไป แค่ทักทายกัน แค่ตอบกลับเพื่อนๆ เราจะต้องมองเห็นความสำคัญความใส่ใจของเพื่อนๆ อย่ามองผ่าน ถ้าเพื่อนเขาไม่สนใจเราก็คงไม่ส่งมาให้เราหรอก แสดงว่าเราก็ยังอยู่ในหัวใจเพื่อน แน่นอนเลยนะคะ ก็ทักทายกันเช้านี้ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนา อะไรที่ตั้งใจในสิ่งที่ดีงาม ขอให้พบเจอแล้วก็มาอยู่กับตัวเรานานๆ เดี๋ยวทานอาหารเที่ยงให้อร่อยอร่อยนะคะ ช่วงเวลา สิบโมงนี้น่าจะเป็นเวลาของกาแฟเหมือนดิฉันดิฉันกำลังจะ วาง โลกโซเชียลตรงนี้แล้วก็ไปชงกาแฟ <laughs> กาแฟดิฉันเหรอกาแฟดำ ใส่น้ำผึ้งนิดนึง นะคะ อาจจะบีบมะนาวลงไปนิดนึงแต่บังเอิญเมื่อเช้าทานน้ำมะนาวไปแล้ว ก็ไม่ต้องทานแล้วเอาแค่น้ำผึ้งพอนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบเจอกันนะคะ ถ้ามีโอกาสอีกก็มาพบเจอกันอีกอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะ ยังอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันเสมอ หลายท่านบอกไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยหรอกเพราะดิฉันเป็นตำรวจไม่ใช่ดิฉันเป็นอาจารย์ดิฉันเป็นอาจารย์สอนตำรวจดิฉันเป็น คุณครู นะคะดิฉันเป็นคนดีนะ มาคบกันดีกว่ามารู้จักกันดีกว่าดิฉันไม่ทำร้ายใครแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ